วันนี้บ่าวอีจะพาเบิงขั้นตอนการลงกาแฟครับผม ตอนนี้บ่าวอีใส่กาแฟมาลงอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับผมกำลังทำการลงอยู่ครับ ทางเขามายางแคบเลยพี่น้องพาบ่าวอีพาไปเบิงทางเขามาครับผม ถอยยาวครับผม ถอยยาวเข้ามาตั้งแต่หน้าโรงงานถึงข้างหลังครับผม นี่ครับพี่น้อง ทางเขามา ถอยยาวครับผมอู้หน้าโรงงานเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่หน้าโรงงาน คุณล่ะ ถอยไปจากคุณแล้วพี่น้อง อย่างไกลเลยครับผม โยกหน้าโยกหลังโยกแล้วโยกอีกพี่น้อง กว่าจะถอยเข้ามาถึงข้างใน นี่ครับพี่น้อง นี่แหละถอยเข้ามาแบบนี้ครับผม กำลังทำการเริ่มลงอยู่ เปิดข้างลงครับพี่น้อง ก็เปิดข้างลงแบบนี้แหละครับผม พาบาอีพาไปเบิ่งข้างบนครับผม นี่ครับ เขาก็จะใช้คนลงแบบนี้ เขาเอิ้นนี่ยังกอปั๊บกอปั๊บเลยพี่น้อง แล้วก็จะตรวจเช็คทุกกระสอบ ทำการชั่งน้ำหนักทุกกระสอบครับผม อันนี้คือเครื่องชั่งน้ำหนัก
สอบลงมายังจ้องเมา ลงไปจ้องเมา
กระสอบละหกสิบกิโลครับผม
จะเมืองเขา ฮะ
ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งพี่น้อง
เอ๊ะเรียกเขาเมา
เนื่องจากว่าต้องตรวจสอบน้ำหนักทุกกระสอบครับผม จะบ่เร็วคือตอนขึ้นนะครับ
เลยเนี่ยนะเอาบอกแล้วคำหาจังเอารู้เลย มองปีมองไปเต้าเอามาเด็กเด็กมาเด็กเต้า
โอ้ คนเดียวได้ป่ะพี่น้องเนี่ย อยู่ข้างบนรถเนี่ย
เลยมาจ้องเอา
เป็นคนลากลงมาบ่
อยู่ตะบงมันเป็นมันเฮา
สุดยอดเลยบ่หนักบ่
ทำเจ้าเด็กโคเด็กไอ้ ว่าก็มันห้าบาท เอาวางเขาเราจะ
หลังจากบาวยินลงเสร็จก็จะไปใส่มันต่อครับผม
มองปีมองไป
ไปใส่มันเส้น
ไอ้หนู
ย้ายกลับครับผม
เกินเมา
ใส่มันเส้นจาก ชลบุรีกลับไปนครราชสีมา คุณนะพี่น้องเบื้องทางเขามาครับผม <laughs> ถอยเข้ามาอย่างไกลเลย
เราเรื่องที่เราใจเรา
ตอนนี้ตัวลูกบาวอินลงจะเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง บาวอินก็ทำการเปิดผ้าใบตัวแม่เสร็จแล้ว เปิดออกแบบนี้ด้วยนะครับพี่น้อง ต้องเปิดออกให้หมดครับผม เนื่องจากว่าบาวอีต้องถอยหางเข้าไปเก็บตรงนี้ครับผม ถอยหางเข้าไปเก็บตรงนี้แหละ ตรงข้างรถครับผม แล้วก็ปลดหางออก แล้วก็ตัวแม่ ไปจอดแทนตัวลูกครับผม เพื่อจะลงตัวแม่ต่อไป บาวอีกำลังเบิงเหลี่ยมเบิงลายอยู่พี่น้องเฮ็ดจังไดคือแคบจังเนี่ย ถอยหางเข้าไปเก็บได้จังได เมื่อที่เราพี่น้อง อย่างแคบเลยครับผม บ่าวอีทก็เลยเปิดผ้าใบแบบนี้ครับผม เปิดผ้าใบขึ้นหมดเลยด้านข้าง เพื่อจะไม่ได้บดบังทัศนวิสัยนั่นเองครับผม เข้าจะสิได้ถอยแบบสะดวกสะดวกครับพี่น้องจังสิแนมเห็นชัดครับผมเดี๋ยวจะไปเบียดรถเขา ลำบากเลยเนี่ยไปเบียดรถเขา <laughs> เดี๋ยวเสียตังค์อีกครับผม เสียตังค์บ่แสบเลยเนี่ย เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอีพาไปเบิ่งกันนี่ครับผมทำไมรถถึงวิ่งไม่ออกเนาะบ่าวอีก็เอะใจอยู่รถผมเป็นหยังรถผมเป็นหยังยางหนาคือแปรเดี๋ยวผมว่า เบิ่งดิเลี้ยงกาแฟผมพี่น้อง พาบ่าวอีพาไปเบิ่งครับผม แล้วบ่าวอีเป็นคนคุ้มผ้าเองนะครับแต่ว่าตอนนั้นเมื่อยนะพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งฮ้อนแดดครับผม ก็เลยลืมเบิ่งพี่น้องลืมเบิ่งเปล่าคุ้มผ้าเนาะแดดมันฮ้อนพี่น้อง เออบ่าวอีพาขึ้นไปเบิ่ง กระย้อนรถบ่าวอีแลนบ่ออกพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะอุ้ยเฮ็ดบาปบ่าวอีโพด เต็มหมอกกอกพี่น้องข้างหน้า <laughs> บ่อยากเว้าเลย กระย้อนมันแดนบ่ออกว่าแต่ปล่อยคันเร่งหัวทิ่มว่าแต่ปล่อยคันเร่งกับหัวทิ่มด้วย พุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งดินะเลี้ยงกาแฟผม มันสลับกันได้เด้ปกติ ปกติเราต้องเรียงแบบนี้เนี่ยเอาทางนี้ไปเป็นทางท้ายพี่น้อง เอาด้านนี้ไปไว้ทางท้ายนั่น ถ่ายผมมีด้วยพี่น้องถ่ายเพราะแต่เสมอแพงทึบเนี่ย มาใส่ทางหน้าให้ผมเต็มหมอกออก รถแล่นบ่ออก น้ำมันกับเปลืองพี่น้อง แล่นมาแค่ แปดร้อยกิโลน้ำมันจะหมดถังแล้วครับผม ปกติต้องได้ประมาณแปดร้อยเกือบเก้าร้อยโลครับผมน้ำมันจะหมดถังแล้วนี่น้ำมันถังหนึ่ง น้ำมันสามร้อยสามสิบลิตรครับผมจะหมดถังแล้ว ตัวลูกใกล้จะเสร็จแล้วครับผม บอลบ่าวอินถอยลูกไปจอดไว้ครับผม อย่างแคบครับผม <laughs> ต้องใช้ฝีมือครับผม โยกจนว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ยันเบียดหน้ารถเก๋งเพิ่น กลัวจะเบียดหน้ารถเก๋งคันนี้เลยครับผม เพิ่ <laughs> นมาจอดไกลแห้งพี่น้อง พื้นที่โรงงานคับแคบนิดนึงครับผม ต้องใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เพื่อความชัวร์ครับผมตัวลูกลงเสร็จแล้วเอาตัวลูกมาปลดไว้ตรงนี้ครับผมเนื่องจากว่าถ้าเอาไปจอดไว้นอกโรงงานมันไกลเกินครับผมหาที่จอดลำบากข้างนอก นี่พี่น้อง ถ้าเอาไปจอดข้างนอกมันก็จะหาที่จอดลำบากครับผม ตัวแม่กำลังเริ่มลง ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง อย่างช้าก็ประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จครับผม กำลังเริ่มลงตัวลูกเอ้ยตัวแม่ พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมโอเคครับคลิปนี้บ่าวอีทก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมครับ